لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หะดีษวันนี้เป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับ การ นั่งดื่มน้ำนะครับซึ่งมีแบบฉบับหรือมีสุนนะจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นชอบให้เรานั้นเวลาที่ดื่มน้ำนั้นให้เราอยู่ในสภาพที่นั่งดื่มนะครับมีหะดีษด้วยกันสามบทนะครับจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าบอกว่าอันนะฮูนะฮาอัยยัชรบัรรจุลุกออิมานะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้ามนะครับห้ามไม่ให้เรานั้นยืนดื่มน้ำนะครับกอละกอตาดะฟะกุนนาฟะละอักนะครับแล้วท่านกอตาดะก็ถามบอกว่า ท่านกอตาดะก็กล่าวว่าพวกเราถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะละอักท่านรอซูลครับท่านรอซูลห้ามไม่ให้ยืนดื่มน้ำแล้วถ้าหากว่ายืนกินล่ะ แล้วถ้าหากว่าเป็นการยืนกินล่ะท่านรอซูลตอบบอกว่าซากะอัชรุเอาอัคบะท่านรอซูลบอกนั่นนั่นเลวร้ายกว่านั่นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากกว่านะครับหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับท่านได้กล่าวว่าซะกัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินซัมซัมฟะชะริบะวะฮุวะกออิมุนนะครับท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยเอาน้ำไปให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาน้ำซัมซัมไปให้ท่านรอซูลเนี่ยและท่านรอซูลก็ยืนดื่มน้ำซัมซัมนั้นท่านรอซูลยืนดื่มในขณะที่หะดีษบทแรกท่านรอซูลห้ามไม่ให้เรายืนดื่มแต่หะดีษบทที่สองท่านรอซูลยืนดื่มนะครับหะดีษบทที่สามจากท่านนัซซาลอิบนซับเราะห์นะครับได้เล่าบอกว่าอุติยะอาลียุนรอฎิยัลลอฮุอันฮุอะลาบาบิรรหะบะบิมาอินฟะชะริบะกออิมานะครับท่านกล่าวบอกว่าท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับมีคนเนี่ยเอาน้ำมาให้ท่านอาลีบินอบีตอลิบที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เมืองกูฟะห์เนี่ยนะครับและท่านอาลีก็ดื่มน้ำแก้วนั้นในสภาพที่ยืนดื่มนะครับฟะกอนและท่านอาลีก็กล่าวขึ้นบอกว่าอินนานาซันยักรอฮุอะฮัดุฮุมอัยยัชรบะวะฮุวะกออิมุนท่านอาลีกล่าวบอกว่าแท้ที่จริงคนเนี่ย เขาพูดกันบอกว่าเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่คนเนี่ยเขาเกลียดเกลียดการที่คนจะยืนดื่มน้ำท่านอาลีพูดนะครับท่านอาลีบอกคนส่วนใหญ่เนี่ยเกลียดการที่เวลาที่เรายืนดื่มน้ำนั่นน่ะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับว่าอินนีรออัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอะละกะมารออัยตุมูนีฟะอันตุและท่านอาลีก็บอกว่าวันนี้ที่ฉันยืนดื่มเนี่ยนั่นก็เพราะว่าฉันเคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยยืนดื่มน้ำเหมือนกับที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยเห็นฉันเนี่ยยืนดื่มฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหะดีษทั้งสามบทเนี่ยสิ่งที่เราได้รับคืออะไรพี่น้องสิ่งที่เราได้รับคือศาสนาเนี่ยมีบทบัญญัติให้เราชอบ ปฏิบัตินั่นก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำให้เราอยู่ในสภาพที่นั่งดื่มแปลว่าการนั่งดื่มน้ำนั้นเป็นมุสตะฮับเป็นสิ่งที่ชอบให้กระทำทำแล้วได้ผลบุญถ้าไม่ทำไม่เป็นบาปนะครับและการนั่งดื่มน้ำนั้นเป็นสิ่งที่อักมันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะครับนั่นก็เพราะว่าจะทำให้เรานั้นน้ำที่ดื่มเข้าไปนั้นเราดื่มน้ำในสภาพที่ร่างกายของเราอยู่ในสภาพที่สงบนิ่งนะครับไม่รีบร้อนไม่ยืนนะครับแต่เรานั่งดื่มด้วยความโดยการมีมารยาทอย่างดีงามตามแบบอย่างของท่านรอซูลนะครับ สิ่งที่เราได้รับประการที่สองนั่นก็คือหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามไม่ให้เรายืนดื่มนะครับหะดีษที่ท่านรอซูลห้ามไม่ให้เรายืนดื่มนั้นการห้ามในหะดีษบทนั้นไม่ได้เป็นมุฮัรรอมหรือไม่ได้เป็นบาปแต่เป็นมักรูฮ์เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับหากว่ากระทำแล้วเป็นบาปไหมไม่มีบาปแต่ละทิ้งล่ะก็ได้ผลบุญนะครับฉะนั้นแต่ศาสนาก็ยังส่งเสริมให้เรานั้นทำไมพี่น้องนั่งดื่มน้ำนะครับส่วนหะดีษทั้งสองบทนั้นไม่ได้ขัดแย้งกันแต่อย่างใดนั่นก็คือหะดีษส่วนใหญ่ของท่านรอซูลนั้นจะนั่งดื่มน้ำซะส่วนใหญ่แต่หะดีษที่รายงานว่าท่านรอซูลยืนดื่มน้ำนั้นเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลยืนดื่มน้ำหลังจากทำการตะวาฟที่กะอ์บะห์เจ็ดรอบแล้วก็ละหมาดหลังมะคอมอิบรอฮีมและท่านรอซูลก็เดินมาที่บ่อน้ำซัมซัมแล้วก็ยืนดื่มน้ำนั่นเป็นการบอกให้ประชาชาติอิสลามรู้ว่าการยืนดื่มน้ำนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามกระทำได้เป็นสิ่งที่กระทำได้แต่สิ่งที่สมบูรณ์และสิ่งที่สมควรและประเสริฐที่สุดนั่นก็คือการนั่งดื่มนะครับประการที่สามสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้นั่นก็คือ ผู้รู้นั้นนะครับหรือใครก็ตามที่เขามีความรู้ในเรื่องหนึ่งเรื่องใด เมื่อเขาเห็นคนกระทำในสิ่งหนึ่งหรือเห็นคนออกห่างจากการกระทำสิ่งหนึ่งนะครับคนออกห่างจากการกระทำสิ่งหนึ่งหรือไม่ทำในสิ่งหนึ่งนั้นในขณะที่เรารู้ว่าการกระทำในสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้กระทำได้คนที่มีความรู้หรือผู้รู้จะต้องอธิบายและบอกให้รู้ถึงบทบัญญัติที่แท้จริงและถูกต้องในเรื่องเรื่องนั้นเหมือนที่ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกกับสหายของท่านบอกว่าคนส่วนมากมักจะเข้าใจว่าการยืนดื่มนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่การที่ฉันยืนดื่มในวันนี้เพราะว่าฉันเคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยยืนดื่มฉะนั้นการยืนดื่มน้ำเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้กระทำได้แต่การนั่งดื่มน้ำดื่มน้ำนั้นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์เป็นสิ่งที่สมควรและเป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าและยังเป็นแบบฉบับที่ท่านรอซูลนั้นกระทำอย่างเป็นประจำและสม่ำเสมอฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่ก็เป็นการงานที่ง่ายดายที่เราสามารถที่จะรักษาและปฏิบัติและให้มันเป็นสิ่งที่ติดตัวกับเราเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นหนึ่งในคนที่ให้ความสำคัญและรักในการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม.